โอเค วิธีตีบอสตัวที่2นะผมจะแนะนำสองแบบนะแบบแรกคือจะเป็นแบบสมมุติคนไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะแบบเล่นครั้งแรกนะครับก็ใช้ โบซอสนะครับผมแนะนำนะดาบอันนี้คือ stat มันน้อยด้วยมันใช้แค่ strength 10 dex 10มันก็ใส่ได้แล้วนะครับแล้วก็ใช้คู่กับผงเคลือบดาบเนี่ยสายฟ้านะครับเอามาใส่ในช่องก็ได้เสร็จปุ๊บก็เวลาใช้จริงๆก็คือกดใช้เลยแล้วก็ตีได้เลยคือต่อให้เราเลเวลน้อยเรามีแค่นี้มันตีวอร์ดเข้าแรงมากๆนะครับบอสตัวที่2เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะแต่ว่าของผมเนี่ยมันเป็นเนื่องจากว่ามันเป็น New Game 7ครับมันเกินความถึกบอสปกติไปแล้วผมเลยขอใช้อันที่แบบมันอัปเกรดมาหน่อยแบบมีอารยธรรมหน่อยแล้วกันนะวิธีการก็เข้าไปใต้ท้องมันครับมันไม่มีอะไรมันแล้วมันก็จะเดินถอยไปครับถ้าเราเข้าไปใต้ท้องมัน เนี่ยก็ตีเห็นไหมแรงให้นี่ก็ค่อนข้างแรงนะจริงๆถ้าสมมุติว่า New Game 1แล้วเคลือบสายฟ้าผมว่ามันแรงกว่านี้นะ มันตีเร็วด้วยข้อดีของดาบนะ เข้าไปใต้ท้องมัน เนี่ยตีเห็นปะแป๊บเดียวผมตีแบบช้าๆนะอ่ะนะสมมติมันชาร์จท่าอยู่แล้วก็ตีรัวๆเลยเห็นปะแล้วพอเป็นท่าเนี่ยมันจะ dash 3ครั้งนะมาหาเรา จำไว้ครับ1 2 3นะประมาณนี้พอครั้งที่3เนี่ยมันจะพ่นไอเราก็ ไปยืนตีมันได้เลยข้างๆแค่นี้ไม่มีอะไรครับ อันนี้ผมจะถือว่าผมไม่ฆ่ามันนะผมจะถือว่ามันตายแล้วนะจริงๆตีจริงแล้วตายครับอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราไปดูอีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งสมมุติว่าเรามั่นใจว่าเรามีของหน่อยแหละเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วผ่าน DLC อันนี้ดาบนี้นะอันนี้ผมแนะนำนะแหวนก็ ใส่ประมาณนี้จริงๆใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ สมมุติว่าเรามั่นใจนะในกรณีที่เราเล่นไม่โดน damage ครับเราก็ทำงี้ไปเลยก็ดาบนี้นะถ้าเลือดเราต่ำกว่า 20% มันก็ได้ damage เพิ่มนะครับก็ถือเอาไว้นะข้างหนึ่งนะครับถ้ามี buff ก็สักหน่อยก็ buff ไปสักหน่อยหนึ่งก็ได้ทีนี้เวลาตีเนี่ยดาบนี้ก็เก็บไปครับแล้วก็ใช้ skill ของดาบนะครับ ในการตีมัน มาถึงถ้าเราเข้ามาวอร์ดมันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปหามันเดินเข้าไปไม่ต้องกลัวครับ แล้วเราก็หวดเราก็ซัดแต่ skill เนี่ยซัดไปเลย skill เนี่ย skill อย่างเดียวเลยซัดไป เห็นปะชิบหายอย่าตายนะเอ้ากำชิบ <laughs> ตายแล้ว <laughs> เร็วไปโอเคโทษที จริงๆผมจะทำอีกแบบหนึ่งนะเป็นแบบใช้เวทนะ มันดันตายซะก่อนผมเลี้ยงไม่ทันผมกา damage ไม่ถูกไม่นึกมันจะแรงขนาดนี้วิธีการเก็บที่เคลือบดาบนะครับจาก bonfire แรกของ High Wall of Lothric นะครับก็คือขึ้นไปทางนี้ จากนั้นขึ้นไปบนปราสาทที่หัวปราสาทที่ข้างบนมังกรนอนอยู่นะครับ ไปทางบันได อ้อมมา มอนตามช่างมันไล่ไม่ทันหรอก <laughs> ลงครับตรงนี้ครับนี่จะมีที่เคลือบดาบอยู่เป็นที่เคลือบดาบสายฟ้านะครับส่วนตัวดาบเนี่ยจะได้ตอนในห้องข้างในนะครับก็เข้าไปไม่ลึกมากผ่านอัศวิน ตัวหนึ่งครับอัศวินถือโล่ถือหอกผ่านเข้าไป ทีนี้ก็อยู่ในห้องนี้จะมี undead ตัวหนึ่งออกมาแทงเรานะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในห้องนะครับ นี่เราจะได้ดาบเข้ามานะครับเป็นดาบโบซอสหน้าตาเป็นประมาณนี้